บ้านพักที่ยุโรปของก้อยตูนตื่นเต้นน้องทะเลพูดได้แล้วค่ะ หอบลูกหนีไปเมืองนอกส่องภาพทริปล่าสุดนี้นะคะ เมื่อตูนบอดี้สแลมและก้อยควงกันบินลัดฟ้าตลอนท่องยุโรปค่ะ พร้อมโพสต์ภาพน่ารักมุ้งมิ้งจนน่าอิจฉาถึงเวลาเก็บกระเป๋าเที่ยวต่างประเทศกันแล้วสำหรับคู่รักอย่างตูนบอดี้สแลมและก้อยโดยเฉพาะเจ้าพ่อขาล็อกนะคะ ที่หาเวลาพักผ่อนชาร์จแบตกันด่วนๆหลังจากจบโปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือ 9 คนละ 9 เพื่อ 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะสำหรับคอนเสิร์ต G19 กว่าที่จะล็อกเท่าวันนี้เนี่ยรวมถึงงานคอนเสิร์ตเล็กๆนี้อีกมากมายทริปนี้ทั้งคู่ก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่ประเทศทางแถบยุโรปเป็นเวลา 5 วันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ สเปน และสวีเดน พร้อมกับโพสต์ภาพน่ารักและเขียนข้อความสุดโรแมนติกบอกให้เลยว่า ความรักที่ทั้งคู่มีให้กันมาดูเรียบง่ายและแฝงไปด้วยความสุขจริงๆ พร้อมกันนี้นะคะทางด้านของสาวก้อยเองก็แฮปปี้มากๆที่ควงสามีไปเที่ยวกันต่างประเทศพร้อมยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด ไม่ซีเรียสคนเนี่ยโยงครูอ้อยเข็มทิศชีวิต นานๆจะหาเวลาพากันไปสวีทพักผ่อนที่ต่างประเทศ แต่ก็หวานไม่แพ้คู่อื่นเลยละค่ะสำหรับสาวก้อยล่าสุดเองในงาน Skechers Bike Light Run Thailand ณสถานีรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงมักกะสัน เจ้าตัวเองก็ออกมาให้อัปเดตถึงทริปดังกล่าวดีด้วยค่ะ โดยสาวก้อยลงทุนจัดเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้พี่ตูนด้วยในทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หวานมากๆ รวมทั้งปีนี้ก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษค่ะ เนื่องจากว่ามีตัวเล็กที่จะไปเติมสีสันให้กับครอบครัวยังไงก็ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะ